T. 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 Tiger. What are you doing in there, tiger? Whoa, look at his teeth. Whoa. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Taxi.
Taxi. Taxi.
กะหรี่
เข้าของห่วงถึงเตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิมก็ได้ ผูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้นอกนี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีของอะไรก็ให้เนชาที่อยู่กับเธอ
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเมืองแก้ว
เสียง
และละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทเป็นรายการต่อไปนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะรัตโยอโมคาคัจฉันติ
เหมือน
วันคืนไม่ควรให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ และปิดท้ายวันนี้ค่ะ เป็นบรรยากาศงานซานดิเอโกคอมิคคอนที่จัดนอกสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกนะคะ
เป็นบรรยากาศดี
งานจัดขึ้นที่เมืองมาลากาของสเปน ในงานมีแฟนๆเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีครับ
คุณธรรมข้อหนึ่งที่ยังมีอยู่อย่างบริบูรณ์ในจิตใจของคนไทยก็คือการให้ การให้นี้ไม่ว่าจะให้สิ่งใดแก่ผู้ใด โดยสถานใดก็ตาม เป็นสิ่งที่พึงประสงค์อย่างยิ่ง เพราะเป็นเครื่องประสานไมตรีอย่างสำคัญระหว่างบุคคลกับบุคคล และให้สังคมมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยสามัคคีธรรม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร